เพชรเพชรเย็นคอเลยค่ะวันนี้นะคะอ่ะตอนนี้โปรตีนตอนนี้กินง่ายไหมลูกค้าขาฟังตักนะถ้ากินยากเราคืนเงินถ้ากินแล้วจะอ้วกคืนเงินเลยค่ะถ้ากินยากถ้ากลืนไม่ลงเอาตังคืนไปเลยค่ะโปรตีนรสมอทานง่ายมาก
มา อ่ะ มา
ทานง่ายมากคุณไม่สามารถทานโปรตีนตัวไหนได้เลยถ้าคุณทานตัวนี้ไม่ได้
โอ้แม่หอม หอมมาก ก็ปั่นไปใส่ไปเลยนะแม่
อ่ะซูมให้หน่อยค่ะป่าเบียร์
ใส่เลยนะ
ใส่เลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ วิมองมาก
แล้วก็ตั้งมีสูตรเด็ด โปรตีนหนึ่งซองใส่โกโก้สองซองและใส่น้ำแข็งเป็นเหมือนสมูทตี้และกินแทนมื้ออาหารได้เลยค่ะ
เลิศ อ่ะถ้าเกิดกินสามตัวนี้ไปในเวลานึงเป็นไงแม่หมายถึงว่ากิน
สมมติว่าต้องเป็นโกโก้สองซองสูตรสองต่อหนึ่งและโปรตีนหนึ่งเป็นสองตัวคู่กันตัวนี้สูตรนี้เจ็ดวันลง
อ่ะ สูตรนี้
สามถึงห้า กิโล ลูกค้าตักนะคะทานกล่องทานเซ็ตเนี้ยบางท่านสามวันลงไปสองกิโลและต้องบอกเลยนะว่ากินแทนอาหารได้เลยค่ะอ่ะพี่กี้ใส่สองซอง
มา มามาละ
มามา
สองซอง อุ้ยแก้วก็ดี
ดีเพราะว่าแก้วนี้เราทำให้ลูกค้า
แก้วของแม่ด้วยอ่ะ อ่าข้นมากนะคะ โอ้โหแม่ละมุนละมุนีมากขอดมหน่อย
ละมุนเลย
โอ้โห
เอามาอีกแก้วหนึ่ง
กลิ่นกลิ่นเป็นเมามากเลยค่ะ
กลิ่นเป็นมอแล้วก็เวลาใส่น้ำแข็งคืออร่อยไปเลยตอนนี้
กินร้อนได้ไหมแม่
อ่ะ กินร้อนได้กินเย็นได้คือที่ตั๊กบอกว่าใส่น้ำแข็งได้โปรตีนนะถ้าเกรดที่ดีจริงต่อให้ปั่นหรือเช็คในน้ำแข็งหรือน้ำร้อนเนี่ยผงโปรตีนเนี่ยจะละลายง่ายแต่ถ้าละลายยากเนี่ยมันก็เป็นโปรตีนอีกเกรดหนึ่งของเราเกรดนำเข้าหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นโปรตีนเกรดส่งออกกล่อง
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน กว่าบาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวอันนี้เรามาแจก
มันน่าจะอยู่ในมือหนูแล้ว
เอามันจะอยู่ในมือแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแจกลูกค้าที่ซื้อโปรตีนดีกว่ามาแจกลูกค้าดีกว่าเอามาสักห้าหกสิบเส้นด้วยค่ะสร้อยทองวันนี้อ่ะพร้อมนะห้าหมื่นสองพันท่าน
แจกลูกค้าด้วยอ่ะ
มันจะแบบละมุนหน่อยเวลาแตะลิ้นอ่ะ
อ่า นี่หนูทำไปด้วย
ปั่นอย่างนี้เลยนะคะ
แม่หอมมาก
อืม
ดมกลิ่นก่อน
วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเย็นกินแทนข้าว
อ่ะโอ้โหเลิศ ก็มันผสมหลายอย่างในนั้นมันก็แทนข้าวได้เลยใช่ไหม
วิตามิน บี สิบสอง ครบถ้วนแบบว่า
อ่ะเลิศ
ผอมแล้วไม่เอ๋อไม่โทรมอ่ะตัวเองนึกออกไหม
ไม่เป็น
แบบบางคนเนี่ยผอมจริงนะแต่ดูโรยดูไม่มีราศีไม่มีออร่าผอมแบบโทรมดูแบบโรยแต่ตัวนี้ผอมแล้วสุขภาพดีได้ผิวได้เรื่องการขับถ่ายได้ครบทุกอย่างแททานแทนมื้ออาหารเนี่ยนะคะทดแทนได้เลยมื้ออาหารมื้อหนักกินแทนเนื้อสัตว์ได้เลยโปรตีน
อืม
LD โปรตีนจากพืชไร้ไขมันไร้น้ำตาลนะคะตัวนี้
อ่ะแม่ตอนนี้คนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
เอาเขารอหรือเปล่าเขารอโปรหรือเปล่าคะ
อ่าเขารอโปร
อ่ะซูมให้ดูหน่อยว่าอย.รับรองมาว่าไร้ไขมันไร้น้ำตาลค่ะ เราผ่านงานวิจัยมาเรียบร้อยค่ะ
อืม อ่ะสูตรนี้ดี
ดีไหมมันจะละมุนเข้มข้นเข้มข้นหน่อย
อืม อืม
แล้วโปรตีนกับโกโก้ตัวเนี้ยโรคประจำตัวทานได้หมดเลยไม่ส่งผลต่อการรักษาโรคประจำตัวทานแล้วเนี่ยช่วยเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วโปรตีนจากพืชเนี่ยช่วยเรื่องของอายุวัฒนะแบบอายุยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
เออ
นะคะ
รสชาติคือคือตื่นมาแล้วถ้าเกิดว่าเราเราเบื่อกับการกินแบบว่าอย่างอื่นอะแบบอาจจะเบื่อโกโก้อันนี้ผสมกับอันนี้เป็นมอลต์เลยนะแม่
ผสมโกโก้เป็นหมอใช่อย่างแม่เพชรเนี่ยแม่เพชรนภพาตั้งแต่ส่งให้ทีละลัง
อุ้ย
เพราะแม่เพชรกินโกโก้ตักมาสองปีแล้วแต่แม่เพชรก็คือมาไลฟ์โกโก้ตักบ่อยอยู่ได้ส่งให้ทีละลังแม่เพชรแบบคือท่านเออเขาทานจริงแล้วก็เอาไปกองถ่ายด้วย
แม่หนูก็ไปกองถ่ายนะ
ใช่แม่เพชรบอกเลยว่า
แล้วแม่จะให้หนูไหมเนี่ย
ให้เอามาลังนึงเอาโปรตีนไหมอ่าพี่พิงกี้ลังนึงเคที่ให้ค่ะ
<laughs> อ่ะ เคดี้ให้พี่หน่อย
เคที่ให้ค่ะ
เคดี้ให้โปรตีนพี่ใช่ไหมลูก
เคที่เอาโปรตีนให้พี่กี้ลังนึงลูกให้พี่กี้ไปกินที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
อย่าเรียกมาอีกนะคุณนะ
มามา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
มาเขาชอบพี่กี้เป็นไรไม่รู้เขาชอบคนที่ speak อังกฤษกับเขาได้อะใครก็ได้ที่แบบว่าต้องคุยอังกฤษกับเขา
ชอบไหม นี่เข้ามาตกใจนี่ก็รู้จักกันอ่ะ
เหมือนเออเหมือนก็เหมือนรู้จักกันยังตกใจว่าเต้นให้ดูอะไรกันด้วยเมื่อกี้
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เออ รอบหน้าสงสัยแต่งแบบผู้จัดการแต่งบาร์บี้คู่กัน
ได้
เนี่ยพี่กี้ขอโปรตีนไปทานลังหนึ่ง
ขอโปรตีนได้ไหมคะขอโปรตีนกล่องลังหนึ่งได้ไหมคะให้ใช่ไหมคะ
แต่รอบหน้าเดี๋ยวไปดูชุดก่อนพี่กี้แต่งบาร์บี้กับหนู
อ่ะ โอเค
แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์นั่งคุยเฉยๆลูกไม่ต้องขายของ
แต่สักนะ
อ้าวไม่มีชุดเดี๋ยวสั่งตัดลูก
เดี๋ยวหาให้หนูไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปหาให้ค่ะ
มาจริงชอบมาก
มาจริงมาจริงมาจริง
อ่ะใครที่อยากลดเหมือนตั๊กนะคะอยากลดกี่กิโลอ่ะพิมพ์มา
ค่ะ